ปัจจุบันนะครับงานสกรีนได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อสามารถสร้างชิ้นงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมีการออกแบบได้ตรงกับความต้องการนะครับของผู้ที่ชอบวิธีการใหม่ๆในการเพิ่มมูลค่านะครับให้กับเสื้อยืดและสินค้าประเภทต่างๆนะครับงานสกรีนเสื้อยืดนะประเภทแรกๆก็คือ silk screen นะครับ silk screen นะครับเป็นการพิมพ์สกรีนโดยต้องใช้บล็อกในการสกรีนนะครับโดยกำหนดเป็น1สีต่อ1บล็อกหากต้องการงานสกรีน4สีนะครับต้องใช้ทั้งหมด4บล็อกนะครับซึ่งเหมาะกับการสกรีนเสื้อหรือชิ้นส่วนของกระเป๋าที่มีจำนวนมากๆนะครับเนื่องจากเมื่อสร้างบล็อกขึ้นมาแล้วบล็อกหนึ่งแล้วสามารถนำไปสกรีนในครั้งต่อๆไปได้อีกด้วยนะครับงานสกรีนเสื้อยืด DTG หรืองานสกรีนดิจิตอลนะครับเป็นการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับซึ่งใช้วิธีการสกรีนแบบพิมพ์ภาพลงไปในเนื้อผ้าโดยตรงนะครับโดยเครื่องพิมพ์ผ้าแบบนี้นะครับโดยเฉพาะหรือเรียกอย่างว่า direct to garment นะครับโดยจะเอางานสกรีนที่สวยคมชัดไร้ข้อจำกัดของเรื่องสีของผ้าที่ต้องการสกรีนนะครับเพราะสกรีนได้บนผ้าทุกสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีอ่อนหรือผ้าสีเข้มนะครับ